อ่าโอเค
เพิ่นเอาเงินออกจากกระเป๋าหลาย
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยดีใจที่มันสั่น
อ้าว
ตั้งที่
เอาถอยถอยยังไงมาดิ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ก็ถ่ายรูปมือกล้องตากล้องถอยไปจังหน่อย ถอยนิดหน่อยถอยนิดหน่อย
เรียนถอยออกก่อน
เออเห็นมือกล้องเพิ่น อ้าว ถ่ายเลยครับถ่ายเลยลูกถ่ายเลย เอาลูกจัดลูกจัดเอาเองเลย
ไม่มีดอกดาวเรื่องจักดอก แน่เพราะว่าเขาสิโปรยอันนี้เด้
ครับงานแต่งของหลาน หมอเอ หมอเอ ลูกชาย พ่อวิเศษเวนิกา
โอ้ย
นี่กูหาเว้ยเออใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
เอาใส่หลายพ่อเราบ้าน
ใจเย็นเบิดมือเลยพอดี
ไปใส่บ้านนอก
เบิดเพื่อใส่หรอก
นี่เบิดมือนะนี่เบิดมือ
เบิดมือเบิดมือเบิดมือ
หอยเพิ่นว่าเป่าไปเป่าไปหยังมื้อนี้ต้อง
ครับถ่ายรูปถ่ายรูป ตอนนี้ก็เล่าว่าสินสอดครับ จักบาทครับ สามแสนหนึ่งหมื่นบอก
แบน
ทอง ทองสองบาท
ทอง
โอ้ทองห้าบาท
ทองห้าบาทแหวนอีกสอง
ค่าสินสอดทองมัน
แหวนอีกสองวง
สามแสนหนึ่งหมื่นกับทองห้าบาท
แหวนสองวง
แหวนอีกสองวงเนาะ
เออ
ถ่ายรูปครับเป็นสักขีพยานน้ำกันเด้อ
ขึ้นมาหาหลาน
ทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่นล่ะสักขีพยานน้ำกันเพิ่นเองมาแต่ใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า
ไกล
นี่ยังบ่ทันโอ้ย
โอ้ยแม่โอ้ยพอดี
ถ่ายรูป พ่อจะแม่
เป็นสักขีพยานได้ครับ
ไม่แห้ง มาก็ตัวก็บ่ป่วยจักเที่ย
เอามันก็สิโปรยเอง คือบ่โปรย
โอ้ยที่ล่ะ
เรารวมเป็น
โอ้ยที่ล่ะมันจะได้
เอามาดีเอามาดีเอามาดีโปรยยากเอามาดีเอาขันเอาขันมาเอาขันเอาขันมาให้คอย
ขันมาโปรย
เอาขันมาให้คอย
โอ้ย
เอามา
เออนี่
โอ้ย
เก็บภาพลูก
อ้าว
เก็บภาพ
โอ้ย
เก็บภาพ
โอ้ย
เอาไปเชื่อ
ผมไม่ยังเราไม่ยังเราเลย
นี่ไม่จะทัก
เออ
ว้า
เอาหน่อยจะ
โอ้ย โอ้ยเนาะ บอกโอ้ยเนาะ
โปรยหน้าโปรย
เวลาห่อห่อไปเบิดเลยทั้งหน่อไม้โดน
ตัวเป็นเป็น
ครั้งแรกในชีวิตเขา
เอาไปเอาให้เจ้าบ่าวไปกล้องเจ้าสาวมา
อย่าปากแล้วล่ะ
ให้เจ้าบ่าวไปกล้องเจ้าสาว
อย่าปากแล้วล่ะอาย
แล้ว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 
อายคน
เอาใส่เบิดแน่
เอาออกที่เรา
แหวนนี่ใส่แหวน
เอาแหวนมา
เอากองออกกองออกไปเอากองออก
มาที่ละบานเอาอันกินมา
เอากองออกกองออก
โอ้ยต้องลงใหม่เลย
เอามา
เอาเงินเข้าไปเอาเงินเข้าไปในห้องมาดิเอาเงินเข้าไปเออเอาเงินเข้าไป
บ่บ่ให้ดูไหน
เอาหก
หกบาทนี่หก
หกหกหก
นี่นี่นี่ส่วนนี้ส่วนนี้นี่
ส่วนนี้มันจะร้อยออก
เออมาดีมาดีดี
หกดีดีมันยังมาแล้วโอ้ย
ไปบาทนี่ไป
เอานาทีมันพอห้ามไป
นาทีว่าภาพในบาทนี่
เอานั่งนั่งนั่ง
ใส่ไว้เอาไว้เลยใส่ไว้ก่อน
เอา
ไปของที่ล่ะ
ครับเสร็จพิธีการไหว้สินสอดนะครับ ต่อไปก็ให้พ่อใหญ่ ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญต่อเลยครับ
อ๋อ เสร็จเรียบร้อย งานแต่งของลูกชายของวิเศษเวนิกา มื้อนี้ พี่น้องมากันหลายครับ บรรยากาศข้างนอก ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับเด้อจากฟ้ารับตะวัน นะครับ พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ